ปัจจุบันอุตสาหกรรมสิ่งทอของไทยได้รับการพัฒนาและมีศักยภาพมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะสิ่งทอที่เป็นเทรนด์ของโลกที่เรียกว่า BCG Economy ได้แก่ Bio Economy ที่มุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรชีวภาพอย่างคุ้มค่า Circular Economy เน้นการนำวัสดุต่างๆ กลับมาใช้ใหม่ให้เกิดความคุ้มค่า และ Green Economy เน้นแก้ไขปัญหามลพิษและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้นสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ จึงได้ร่วมมือกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว เดินหน้าพัฒนาผู้ประกอบการ SME 5 Cluster ที่สอดรับกับคอนเซปต์ของ BCG Economy Model
วันนี้เราก็จะเน้นในส่วนของแฟชั่นที่เป็นคอสเพลย์แฟชั่นที่เป็น sport tech ก็คือการกีฬานะครับแฟชั่นที่เป็น hemp คือใยกัญชงนะครับแล้วก็ Aging Lifestyle ก็คือสำหรับผู้สูงวัยนะครับรวมทั้งเรื่องของ Circular Textile ซึ่งเป็นฐานใหญ่นะครับของทุกๆกลุ่มนะฮะเพราะว่าเรามองว่า ประเทศไทยเองเนี่ยเราน่าจะมุ่งเน้นในมุมนี้นะครับซึ่งตลาดเนี่ยมีความต้องการค่อนข้างสูงโครงการนี้ ถ้าเรามีการพัฒนาวัตถุดิบใหม่ๆเหล่านี้ออกมาแล้ว <coughs> เราสามารถเอาวัตถุดิบเหล่านี้ไปใช้ในคลัสเตอร์ย่อยๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคลัสเตอร์คอสเพลย์นะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นคลัสเตอร์ใหม่นะครับที่เราพยายามจะส่งเสริมนะฮะให้มีธุรกิจสำหรับคนรุ่นใหม่ที่เน้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการแต่งตัวลอกเลียนแบบตัวละครหรือว่าเกมนะครับไม่ว่าจะเป็น prop เรื่องของวิกเรื่องของการแต่งหน้าอันนี้เป็นธุรกิจที่เรามองว่ายังเป็นดาวรุ่งอยู่นะฮะซึ่งเขาเองก็สามารถใช้วัสดุที่มาในคอนเซปต์ของ BCG ได้เช่นกันครับ
เราต้องการที่จะพัฒนาในส่วนของเนื้อผ้านะคะ หรือว่าเทคโนโลยีที่ทำให้ผ้าตัวนี้เกิดความสะดวกสบายในการสวมใส่นะคะ แล้วก็ช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกายเพิ่มขึ้นมา การใส่ในเรื่องของเทคโนโลยีเพิ่มเข้าไปเพื่อที่จะทำให้มันเกิด high value ในส่วนของสินค้าของเรา แล้วก็สามารถทำให้สินค้าที่ส่งออกไปจากเมืองไทยเนี่ยเป็นที่รู้จักในระดับภูมิภาค และก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไปถึงในระดับโลกค่ะ
การที่ได้มาเข้าร่วมกับทาง THTI เนี่ยก็คาดหวังว่าเราจะได้การพัฒนาเรื่องของเช่นเนื้อผ้าเรื่องเทคนิคการตัดเย็บมากขึ้น เรื่องเทคนิคการทำ pattern ต่างๆอะไรอย่างนี้เพื่อที่ให้คุณภาพของชุดของอุปกรณ์เสริมเนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปทัดเทียมในระดับนานาชาติได้มากขึ้นครับตอนนี้สังคมคอสเพลย์มันจะเป็นสังคมที่อยู่ใน bubble นะครับเราจะมองในรูปของทั้งหนึ่งเราสามารถที่จะพัฒนา product เนี่ยให้เข้าถึงคนทั่วไปได้มากขึ้น รวมไปถึงจริงๆเนี่ยยังมี community คอสเพลย์อื่นๆทั่วโลกอีกนะครับเราต้องการที่จะให้คอสเพลย์ของเราเนี่ยสามารถที่จะมีสินค้าไปสู้กับต่างประเทศได้มากยิ่งขึ้น
ผมอยากจะเรียนรู้ วิธีการทำ pattern เนี่ยแหละครับการตัดเย็บทำ pattern เนี่ยแหละผมยังได้แค่ basic พื้นๆอยากจะเรียนรู้ให้มันละเอียดมากขึ้นเพราะว่าในเมืองไทยมันก็ไม่มีสอนตัดพวกชุดคอสเพลย์เนาะชุดคอสเพลย์มันก็จะมีอะไรที่มันยากกว่าชุดปกติชุดคอสเพลย์บางชุดมันอาจจะต้องใช้ผ้าที่ลักษณะพิเศษอย่างเช่นผ้าหนังผ้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมัน หาได้ยากด้วยหนึ่งแล้ว ราคาสูงด้วยอย่างเงี้ยวิธีการตัดเย็บก็ยากเงี้ยครับมันก็มีความพิเศษอยู่ซึ่งเราต้องเรียนรู้ตรงนี้
การพัฒนา 5 เครือข่าย SME Cluster จะมีทั้งด้านผลิตภัณฑ์ ข้อมูลความต้องการของตลาด ตลอดจนการเชื่อมโยงผู้ประกอบการตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ โดยตั้งเป้าพัฒนา SME 675 ราย ผู้สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่สถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอ และสมัครร่วมโครงการได้ที่ www.thaitextile.org หรือ Facebook Thailand Textile Institute